เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าเอ๊ะทำไมม่านจีบเรามีตะขอทั้งสั้นทั้งยาว แล้วการใช้งานมันจะแตกต่างกันหรือเปล่า เพราะว่าขนาดมันไม่เหมือนกัน แขวนผ้าม่านมาแล้วแบบไหนจะสวยมากน้อยแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้จอยจะมาเฉลยให้ได้ดูกันนะคะ อยากรู้เรื่องผ้าม่าน สอบถามราคาผ้าม่าน ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับผ้าม่าน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ มาที่ตัวแรกกันนะคะ จะเป็นตะขอตัวยาวค่ะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าตะขอโทโซ่ค่ะ ตัวนี้เวลาแขวนขึ้นมานะคะ มันจะโชว์รางค่ะ จะใช้กับราง เอ็ม นะคะ ม่านจีบ หรือว่าม่านลอนที่ใช้กับราง เอ็ม เหมือนกันก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการโชว์รางเห็นรางก็ต้องตัวนี้เลยนะคะ มาที่ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ จะเห็นได้เลยว่าสั้นกว่านะคะ ตัวนี้เรียกว่าตะขอเพดานค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการปิดรางซ่อนรางไม่อยากให้เห็นรางเลย แนะนำตัวนี้ค่ะ สวยมากค่ะ จะซ่อนรางได้อย่างงามมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เมื่อเรานำตะขอนะคะ มาวางเปรียบเทียบกับไม้บรรทัดนะคะ ตัวยาวนะคะจะยาวถึงสามนิ้วครึ่งค่ะ ส่วนตัวสั้นนะคะ จะยาวนะคะ เกือบสามนิ้วแต่ก็ไม่ถึงนะคะ ดูแบบนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าเอ๊ะ มันสั้นยาวแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นถ้าดูแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถไปคำนวณเองได้นะคะ ตอนนี้นะคะ จอยใส่ตะขอให้ดูในราง เอ็ม กันชัดๆเลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ พอเป็นตะขอยาวนะคะ จะห้อยลงมา ดังนั้นค่ะ ผ้าม่านจะไม่บังรางแน่นอน จะเห็นรางด้านบนนะคะ แต่ส่วนตะขอสั้นเห็นใช่ไหมคะ ตัวตะขอนะคะ ชิดกับรางเลย ดังนั้นเวลาแขวนนะคะ ผ้าม่านมันจะยกขึ้น มันจะซ่อนรางแน่นอนนะคะ แบบนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอน นี่เลยค่ะ ถ้าดูแบบนี้ลูกค้าหลายๆท่านก็จะมีไอเดียนะคะ ว่าเอ๊ะจริงๆเราต้องการให้โชว์รางหรือเปล่า หรือว่าเราอยากซ่อนรางกันนะคะ วันนี้นะคะ จอยก็ได้นำเทคนิคดีๆนะคะ ในการเลือกใช้ตะขอมาให้ชมกันนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยกันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันค่ะ หนึ่งท่านขอหนึ่งกำลังใจนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะมาชมผ้าม่านสวยๆนะคะ มากันได้เลยนะคะ ที่ห้างซีคอนถนนศรีนครินทร์ค่ะ ชั้น บี หนึ่ง ฝั่งโลตัสอยู่ในโซนคลองถมซีคอนนะคะ ที่ร้านของจอยนะคะ เปิดบริการนะคะ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มหยุดทุกวันอังคารค่ะ หรือถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์แป เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเก้าแปดสี่ห้า นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามชมกันทุกคลิปเลยค่ะ ถ้าอยากรู้เทคนิคดีๆ หรือลายผ้าม่านสวยๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ได้เห็นก่อนใครเพื่อนแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะจอยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ